ถึงไหมถึงเบอร์แคมป์ ยิง หนึ่งประตูต่อสองครับ เดนิส กลับมา ยิง สองประตูต่อสามครับ เหลือทด เซดอฟ โอ้ หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ขึ้น ได้ไหมมุมนี้ สุดสวยครับลีโอเนลเมสซี่ eFootball Mobile เดือดทุกนัดซัดทุกแมตช์ดูได้ที่ YouTube Channel GAME ARAI
สวัสดีครับมาพบกับผม GAME ARAI นี่เติมไปเลยนะพันสี่หกสิบครับ ห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบทอง ของก็มีอยู่ห้าสิบทองนะห้าพันเจ็ดร้อยทอง ไม่ไม่เนี่ยเพิ่งตื่นมาเนี่ยเพิ่งตื่นมาเก้าโมงกว่าครึ่ง เห็นช่องจานเอ็มเด้งขึ้นมาไงจานเอ็มเปดอะ เออเขาเขา ลงคลิปพวกไอ้โมโมฮัมเหม็ดซาร่ากับ เชียซ่า ปั่นโคตรสวยครับเห็นแล้วยาเซียนเลยตอนแรกกะไม่เปิดนะ เอาซะหน่อยนะ เพราะจานเอ็มเลยเนี่ย <laughs> ช่องจานเอ็มมันเด้งขึ้นมาไงเป็นแบบไฮไลท์ลูกลูกปั่นไง ลุยดิครับเอาเชียซ่ากับโมซาร่าแหละ ตามดิ ตอนแรกว่าจะไม่เปิดนะว่าจะพอนะว่าจะเก็บไว้เปิดวันจันทร์เลยเพราะผมชอบเล่นพวก epic ไง ชอบเล่นตำนาน ทีนี้ก็ต้องลุยครับบาย เกลือ นาบาส โอ้ไม่ติดไฮไลท์ไม่ติดอะไรเลยนะดูดิ ตัวนี้เนี่ยให้ลงไฮไลท์อะไรก็มี ร้อยสามสิบสามเหลือร้อยสามสิบสามตัวยังไม่ติด มายังไม่ใช่เฮ้ยไฟน่าจะไฮไลท์นะเออไฮไลท์ว่ะ อ๋อเนี่ยขอบดูเส้นตรงขอบสนาม ไปฝึกตัวเทอยู่ เอาซอนเหรอ เฮ้ยซอนว่ะ อุ้ยสวย ซอนเฮืองเมนครับ ผมเป็นสีอะไรวะเมื่อกี้ลืมอ๋อสีเขียวๆสีแดงๆสีสลับอะ โอเคมาแล้วหนึ่งซอนเฮืองเมนครับ ซอนนี่ก็ปั่นดีนะ ต่อเดี๋ยว ปีกซ้ายแล้ว ขาดโมซาร่าครับปีกขวาเกลืออันนี้เกลือข้าม อ๋ออันนี้ก็ไฮไลท์นะสีขาว ดิบาร่า ดิบาร่าก็เก่งนะดิบาร่า ไม่ใช่ มันเป็นผุสีสีแบบนี้ ไฮไลท์ปะวะไฮไลท์อ๋อถ้าเส้นขาวเนี่ยผุขึ้นอ่ะ ไฮไลท์ครับ นี่ก็ไฮไลท์ ใครวะนะ เชียซ่าเหรอ ไม่ได้บอกนะว่าเชียซ่า ใช่ปะ เฮ้ยเชียซ่าว่ะ มาว่ะ เป็นปีกซ้ายสองคนเลยเลย โอ้โหแล้วมันก็อยู่ฝั่งเดียวกันแล้วซอนมายืนขวาได้ปะ ไม่รู้นะ ตามต่อครับ เอออุ้ยปูดังว่ะอุ้ยดูโมซาร่าดิโมซาร่าแน่นอนทางนี้โมซาร่าแน่นอน คุ้มว่ะผมคุ้มจัดเลยเนี่ย ตูมตูมตูม อุ้ยโมซาร่าครับ เจ็ดเคโมซาร่าเฮ้ยดีนะผมเติมต่อคุ้มจัดเลยว่ะ พันเจ็ดอ่ะได้เติมไปพันสี่อ่ะแตกสามตัวเลยครับ โอ้ยโคตรคุ้มอ่ะ สัตว์เนี้ยคุ้มจัด เมื่อวานเปิดไปเก้าร้อยเอ้ยเปิดไปหกร้อยทองเหลือหกร้อยทองเกลือหมดเลย เนี่ยดีเอ้ยช่องจัดเอ็มมันเสียวว่ะ ถ้าจัดเอ็มไม่ลงคลิปนะผมไม่เปิดนะเนี่ย จัดเอ็มลงคลิปไงโอ้เหลือกี่ตัว อุ้ยคุ้มจัด โคตรเฟี้ยวเลย โอ้ยเถื่อนเถื่อนเถื่อนพอเลยละ โคตรคุ้มเลยดีตามต่อเนี่ยเพิ่งตื่นมาตอนเก้าโมงครึ่งเนี่ยเห็นช่องจัดเอ็มดูดูไฮไลท์การยิงประตูไง โอเคครับเดี๋ยวตอนกลางคืนรีวิวเลย ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ